ไม่หล่อทำไม่ได้แบบนี้ความแม่น เรียบร้อยแหมงดงาม มาดิ เหมือนลอยไล่เวน เจอของจริงหน่อยเป็นไง ก็มาดิครับ มาทำไม มึงอะต้องกลางหน้าอกแหมจะเอาหัวเนี่ย โอ้ความแม่นนะฮะในตอนนี้ เรียบร้อย เข้าหัวไปดิ เข้าหัวไปอีกตัวหนึ่ง โบะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมพบเช่นเคยนะผม Ss Tv นะผมนี้เราก็จะมาเล่นเกม นินจากันเช่นเคยนะครับผมเป็นเกมแนวผ่านด่านนะครับเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับผม วันนี้เรามาเล่นกันแบบสักด่านสองด่านนะฮะเล่นคร่าวๆนะฮะเพราะด่านหนึ่งแม่งก็เล่นล่อไป ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งนะฮะ เรามาลองดูกันนะครับผมดูมาจากคลิปฝรั่งนะแล้วผมก็ไปหาโหลดมานะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปนะฮะ อยากรู้อยู่พอดีว่ามัน โหดแค่ไหน เกมมันดูน่าสนุกนะจากที่ผมเห็นฝรั่งมันเล่นแล้วอะ เดี๋ยวผมจะลอง ผมดูฝรั่งเล่นได้แค่นิดเดียวนะฮะ ลองมาเล่นเองดูว่าจะสนุกเหมือนที่ดูหรือเปล่า นี่ดูมาจากโอ้โหแบบ อยากเล่นอะ พอมองแล้วอยากเล่นเลยอะ โอเคนะเดี๋ยวโดด อันนี้ผมรู้ว่าทำไงมันต้องโดดที่นี้แหละ เฉียบ ขออภัยที่พากย์ไม่มันเหมือนเดิมนะวันนี้เจ็บคอนะครับผม มันแหกปากไม่ค่อยได้นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรา รอตรงนี้เปิดนะผมดูฝรั่งได้ถึงแค่ตรงนี้นะฮะที่เหลือก็ไม่รู้แล้ว โอ้นี่ดาบอ๋อเรากดตรงนี้เป็นดาบนะ สวยงามฮะงานนี้ เกมนินจา ไอ้นี่มันทำอะไรอะฟันดิมาดิ อ๋อมันเป็นพวก AI นะตีไม่ได้ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับวิดีโอนะเกี่ยวกับการใบ้นะว่าให้เราทำยังไงนะครับผม เดี๋ยวดูมันจะต้องทำไงวะ อ๋อเหมือนจะให้ปีนขึ้นมาบน เดี๋ยวกูก็ไม่รู้นะคืออะไร ไอ้ตรงแง่งๆนี้ใช่ไหม โดดไงวะ ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่ขึ้นวะ ไอ้ ขึ้นไงวะ เอ๊ะผมเดินมาต้องนานแล้วมันยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยว อ๋อ นี่ไง ป๊าด กูก็เดินไปเถอะ อ๋อ มันจะแง่งๆนี้โผล่มา โอเคนะฮะ ไหนเราเดินไปตรงนี้อีกทีนึง เอ็นมาหน่อยนะ โดดพลาดปั๊บแม่งตกเลยนะ โอเค สวยงาม จะนี่นะฮะ เป็นระบบของมัน โอเค นี่เป็นดาวนะฮะ ต้องเก็บด้วยนะดาวอ่ะ ไม่สำคัญหรอกฮะ แต่ว่ามันจะเป็นคะแนนด่านของเรานะฮะ ว่าเราด่านหนึ่งเราเก็บได้กี่ดาว อันนี้เป็นของถุงพวกนี้ใช่ไหม โอเค เก็บให้หมด โห เก็บยากเก็บเย็นเว้ย โอเค เดี๋ยวเราไป มันมีบอกนะว่าให้ไปไหนให้ทำอะไรนะฮะ อันนี้เป็นเหมือนแผนที่ อันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ ของ3อย่างให้ตรงตำแหน่งเหรอ อันนี้หัว สีเขียว มีบอกสีอยู่ โอเค ไม่ยากนะฮะ โอเค เราโอ้ช้านะเนี่ย วางหัวไปตรงนี้นะฮะ ต่อไปเป็น กากบาท หลุมศพ นั่นไง สีน้ำเงิน สีฟ้า ไอ้เหี้ย มองกันเป็นสีน้ำเงินวะ เฉียบเลย อันนี้เป็น นั่นไง สีม่วง มันมีบอกสีอยู่ ง่ายๆนะ ไม่ยาก เปิดละ <coughs> โอเค นี่เปิดละ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาดาว เฉียบเลย แต่ตรงนี้อะ ไปไหนต่อวะ ตรงนี้เราทำแล้ว ตรงนั้นมีรูปธง ตรงนี้มีประตู อันนี้ ทหารทำอะไรไม่ได้ อ๋อ เปิดประตู โอเค มีธนูด้วย วัดความแม่นแล้วมั้ง ว่าแล้ว ต้องวัดความนิ่งของมือแล้วล่ะครับงานนี้ ดูกันว่ามือผมจะนิ่งแค่ไหน นิ่งๆ งดงาม นะฮะ ความนิ่งยังเอาเรื่องเหมือนเดิม เล่นเกมมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ฝีมือแค่นี้จิบๆนี่อ๋อวิ่งไต่กำแพงได้ด้วยนี่หว่า แต่เหมือนจะไต่ได้แค่นิดเดียว โอเคนะเราเก็บได้3ดาวแล้วเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่น นี่ไงมันวิ่งไต่กำแพงได้ อย่างเท่น่าจะทำอย่างอื่นได้ด้วย ตรงนี้อะ ทางตันเหรอ อ๋อนี่ไง นั่นไงนั่นไง มับ งดงาม เฉียบเลยอย่างงี้ง่ายเลย โอเคภาพสวยมากนะ เหมือนเกมคอมเมื่อก่อนเลยอะ เกมคอมเมื่อก่อนภาพก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวนี้มาอยู่ในมือถือหมดแล้ว ยิงหัวแม่งได้ปะ ยิงไม่ได้เว้ยโอเค เดี๋ยวเราไป อีกจุดหนึ่งนะฮะมันยังเหลืออีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็คือด้านในนะฮะที่เป็นรูปยังไง ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเหลือแต่รูปธงตรงนู้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป เคลียร์ต่อ มีลูกธนูอีกแล้วนะฮะแสดงก็ฝึกความแม่นอีกแล้วชัวร์ ตามสไตล์เกม ให้ยิงถังน้ำมัน ถังน้ำมันอ๋อนี่ไง ปุ้มอ๋อระเบิดอู้ระเบิดเอฟเฟกต์ดีว่ะ โอเคนะฮะคนนี้มีกดถีบด้วย เหมือนจะให้เราฝึกเกี่ยวกับ ธนู นะฮะของอาวุธระยะไกล อ๋อมีดาวกระจายด้วยนะฮะเราเป็นนินจาต้องมีของพวกนี้ไปแล้ว ให้เรายืนตรงนี้ใช่ไหม อ๋อฝึกดาวกระจายใน สะท้อนเหรออ๋อนี่ไง ความชิ่งของมันนะฮะ โอ้โห ไม่โดนเลย มันกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ปารัวๆได้ไหมเนี่ย รัวรัวโอ้ยไม่โดนสักอันปารัวๆกูรัวขนาดนี้ยังไม่โดนอีกเหรอ ไอ้เหี้ยเราเอาจากไหนเนี่ย ลูกหมดแล้ว มีไม่ต้องปาแล้วฮะเราปาตรงตัวแม่งไง หวังว่าจะผ่านนะอันนี้มาละ ตายผ่านไหม ผ่านนะ <laughs> ไม่ต้องไปปา แบบยิงอ๋อนี่ให้ยิงถังน้ำมัน ต้องใช้ธนูนะฮะลูกไอ้ดาวกระจายไม่มีผล เป็นการฝึกนะฮะ น่าจะ ในด่านต่อๆไปน่าจะต้องมีถังน้ำมันให้เรายิงแน่ๆเลย โอเค อันนี้ใช้ดาวกระจายเหรอ ดูวิจะปาได้ปะ เล็งอ่ะ ไม่มีเป้าเล็งด้วย ปารัวๆดิ ปารัวๆแม่งเลย ไม่โดนอ่ะ ใช้ธนูแล้วมั้ง ไม่โดนเลยนะได้ใช้ธนู มาดูความแม่นกันดีกว่า งามๆ สโลว์ด้วย เรียบร้อยแม่ แม่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นิ่งๆนิ่งๆ ปล่อย นี่อะไร นิ่งๆนิ่งๆ ไล่มา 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 ปล่อย นี่ เข้าเปลวไฟ เรียบร้อย อย่างเจ๋งอะฮะ โอเค เรา ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไรแล้วจะได้ไปต่อ โอเคนะฮะ เหมือนมันจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ธงนะฮะ ไม่รู้ที่ธงมีอะไร ยังไงมันตามแมปมันมีบอกนะฮะ แล้ว บอกตรงว่าแต่ละด่านนี้ไม่ง่ายนะ ผมบอกเลย นะ ผมดูคลิปฝรั่งมาคร่าวๆนะ บอกเลยว่ายาก ยากมากนะฮะ แต่ผมไม่ได้ดูมาหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะ ถ้ามาเล่นเอง ผมเลยดูแบบข้ามๆอะไรประมาณนี้ ขออภัยเสียงนกเสียงกาเหมือนเดิมนะ ผมอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ มันจะมีเสียงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปที่เรือ อ๋อ นี่เป็นการล่องเรือของเขานะ เพื่อไปอีกเมืองหนึ่ง ใช่ไหม โอเค สวยงามนะ ภาพสวยมาก แล้วเราจะไปไหนกันต่อเนี่ย โอ้โห เปิดมาก็ทะเลดำปิดเลย ด่าน2 ยากเอาเรื่องอีกแล้ว อ๋อ เหมือนจะมีการให้ปีนกำแพงอีกแล้ว โอเค ไม่ใช่ปัญหาเราเรื่องปีนกำแพงง่ายสำหรับผม โดด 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 นี่ให้เดินนะฮะ รับรองว่ากดผิดมันจะล่วงไปอันสุดท้ายเลยนะ ผมโดนแล้ว โอเค งดงาม มับเรียบร้อย โอเคโดด เฮ้ยโอ้เกือบตก มันมีตกนะถ้าโดดพลาดอะไม่ใช่ว่าจะปีนแบบง่ายๆนะเกม มันคัดกรองมานะครับผม อือฮึ เหมือนเขาจะมีบอกถึงเรื่องธนูสีแดงด้วยนะครับผม ลูกสีแดงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา อ๋อนี่อ๋อนั่นไงมีถังน้ำมันอยู่ น่าจะยิงใส่พวกนี้แหละยิงให้มันแบบ โดนๆอ่ะ เดี๋ยวต้องหาจังหวะในการยิงให้ดีนะฮะไม่นั้นเดี๋ยว เสียลูกธนู ดอกนี่แหละ โบ แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจังหวะก่อน โอ้โหธนูสีแดงนะดอกเดียวร่วง ระเบิด เหมือนมากชอบมาก ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ หัวหลุดไปดิมึง เฮ้ยเสียงอะไรวะ เหมือนมีคนเห็นเรา ยิงไอ้นี่ก่อนโอ้ยิงไอ้ไม่ใช่ไอ้นี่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 อะไรนี่อะไร กูได้ยินเสียงมึง เดี๋ยวไหนนั่นยังไม่เห็นเรานะเดี๋ยวเรายิงทีละตัว โดน ความแม่นเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้โห slow motion หน้าอก ไหลเบี้ยวเลย เกมนี้18บวกนะฮะ ยิงเข้าหัวแล้วกัน กึกหมวกหลุด ยังโหดอะครับ คือจากที่ผมดูคลิปฝรั่งมานะเป็นไปได้อย่าไปใช้ดาบบวกกับมันนะกับไอ้พวกนี้บอกตรงว่าแม่งแบบ แม่งโหดมากนะฮะพวก AI พวกนี้เวลาแม่งบวกแล้วแม่งฟันเรายับเลยแล้วส่วนเรากว่าจะฟันได้ ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่อะไรตรงนู้นอะไรอะ โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อน ไปทีละด่านนะฮะ มีด่านวัดความแม่นทั้งนั้น โอเค ปีน เดี๋ยวเราเล่นให้ดูแค่ด่าน2ด่านพอนะฮะ ถ้าดูก่อนว่าถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวผมจะมาต่อ EP 2นะฮะ วัดความแม่นอีกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย โอ้เงิน สุดยอด เงิน โอเคเดี๋ยวเราปีนขึ้นไป โอเค นั่นแหละ เราได้กี่ดาวแล้ววะ2ดาวหรือดาวหนึ่งวะ โดด สวยงาม เขาแถมลูกธนูนะ อันนี้ โอเค ยิง วัดความแม่นนะฮะ ลงค่อยๆ ปล่อย ดูดิ โดนไหม อือหือ ดีนะบั๊กไม่บั๊กก็ไม่โดนแน่ๆ กูว่าเฉียวอีก น่ายิงหัวไอ้เหี้ยนี่เว้ย อยากยิงหัวมันวะ โดดไหม โอ้โห หัวหลุด วัดความแม่นกันไป เราลืมเปิดตรงนี้ นะฮะ เวลามันใบ้ดูให้ละเอียดด้วยนะ ไม่นั่นเดี๋ยวจะงงเอานะด่านนะ เพราะแต่ละอันมันไม่ได้ผ่านง่ายๆ วัดความแม่นอีกแล้วกูว่าเนี่ย นั่นไง เหมือนด่านหนึ่งเลย เห็นไหมนะ ตกตาดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่โดน เรียบร้อยแม่ ก็แม่นนะครับ แม่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้วบอกเลย มาเดี๋ยวเราวิ่งไปเรื่อยๆ โอเค ที่เป็นดาวที่หนึ่งที่สองหรือที่สามวะ จำไม่ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งออกกัน ไอตรงนี้มันมีกี่คนวะ ยิงหัวมันก่อน เรียบร้อย งดงาม ไอเนี่ย ยิง เอ้า มันเดินหลบ ไอเวนเอ้ย อยู่เฉย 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 ไม่โดน โอ้โห เสียธนูฟรี2อัน เวนจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราลงไปตามหินดีกว่า นะ ไม่จำเป็นเราอย่าไปบวกกับพวกมัน ถ้าเราไปบวกเราเสียเลือดฟรีนะฮะ แล้วเลือดก็หายากด้วยเกมนี้ โอเค เฮ้ย ไอ้บ้าอยู่ดีก็กิ้ง เอาขึ้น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  เดี๋ยวมันมาตี โอ้โห เลือดยิ่งหายากๆอยู่ ไม่จำเป็นเราอย่าไปยุ่งกับมันเลย โดด อ๋อ นี่ไต่ นี่ไต่ คิดว่าให้โดด ไอ้บ้า โดด อันนี้โดด โดด โดด อ๋อ งดงาม ผ่านแล้วนะครับผม โอเค อันนี้เป็นด่านที่3นะฮะ แต่ว่าเราถ้าดูก่อนว่ามีคนชอบเปล่านะฮะ ไม่งั้นก็จะมาเล่นเป็น EP 2 ก็อย่าลืม กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม โรคภัยเยอะไปหมดนะฮะ ก็ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อันนี้เป็นด่าน3นะ ดูไว้ ดูไว้ นี่ น่าสนใจแค่ไหน ด่าน3นะ โอเคครับ
โอเคนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ กดไลค์นะฮะ กด Subscribe นะครับผม กดติดตามกันดีๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจและรับความสนุกครั้งต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ